สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับ มาติดตั้งกุญแจรีโมทรถเบนซ์นะครับ E230 นะครับ ของเดิมลูกค้านะครับ ของแท้ติดรถรีโมทกดได้ไม่ไกลนะครับ กดยากนะครับ มีปัญหาบ่อยนะครับ ทางร้านกุญแจไทยก็ได้ทำการติดตั้งรีโมทชุดใหม่นะครับ ได้เป็นกุญแจรีโมท 2 ดอกแบบนี้นะครับ กดได้ไกลกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับ ล็อกครับ กดล็อกนะครับ กดได้ไกลกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับ ใช้งานสะดวกมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเดินมากดใกล้ๆรถอีกนะครับ กุญแจก็ใช้งานสตาร์ทได้เหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ กุญแจก็เป็นแบบดีดพับเหมือนเดิมนะครับ จะใช้งานก็กดดีดก้านกุญแจออกมาได้เลย เสียบสตาร์ทได้เลยนะครับสตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เดินระบบให้ครบทุกอย่างนะครับ กัดเขี้ยวกุญแจทำให้ครบหมดนะครับ ดับเครื่องนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งกุญแจรีโมทรถเบนซ์นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ 082 ครับ 616 6655 ครับ กดไม่มีหน่วงนะครับ กดใช้งานปกติเลยนะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับผม